โอเคครับผมก็สวัสดีคุณตูนด้วยละกันนะครับวันนี้นะครับวันนี้อยู่กับผมนะฮะ ในช่องหำน้อยทีวีนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบัญชี Gmail นะครับผมสร้าง Gmail ของตนเองนะครับ สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังทำไม่เป็นนะครับคลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับผม แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะทำเป็นหมดแล้วนะครับแต่ว่าน้องๆเขาอาจจะยังไม่เคยทำนะครับผมทำครั้งแรกนะครับ คลิปนี้ก็อาจจะมีประโยชน์อยู่บ้างนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะกด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันเนาะ โอเคครับขอคนละหนึ่งกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe นะครับผม โอเคเข้ามาแล้วนะครับก็ใครที่จะสร้างบัญชี Gmail นะครับหรือว่าจะสมัคร Gmail นะครับ ก็สามารถนะครับที่จะเข้ามาดูแล้วก็ทำตามนะครับผมคลิปนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าใครนะครับที่นะครับยังสร้างไม่เป็นนะครับหรือว่ายังทำไม่เป็นหรือว่าทำครั้งแรกหรือว่าทำยังไม่เคยทำนะครับก็สามารถที่จะ เข้ามาดูแล้วก็ทำไปพร้อมๆกับผมก็ได้ครับผม โอเคครับผมพอคลิกที่ลิงก์แล้วนะครับมันจะเด้งเข้ามาอยู่หน้านี้นะครับให้กดตรงนี้ก็ได้ครับผมได้กดตรงสร้างบัญชีนะครับสร้างบัญชี Gmail นะครับกดสร้างบัญชีนะ พอเรากดตรงช่างสร้างบัญชีเสร็จปุ๊บนะครับให้เราใส่ชื่อตรงนี้นะเราจะตั้งชื่อว่ายังไงก็ได้ครับผมแล้วแต่เราเลยนะครับ โอเคผมสมมุติว่าผมจะตั้งเป็นเนาะ เฉาก๊วยนะครับ แล้วก็อันนี้ได้อันนี้ใช้ได้ป่ะ โอเคครับผมนะ อ่า โอเค ประมาณนี้ครับโอเคนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับ Gmail ก็นะครับตั้งเอาเองเลยนะว่าจะใส่ Gmail อะไรนะครับควรมีทั้งพยัญชนะหรือว่าควรมีทั้ง ควรมีทั้งตัวอักษรนะครับแล้วก็ตัวเลขนะครับผมนะในที่เดียวกันนะครับจะได้ จะได้จะได้ยังไงครับจะว่าอะไรครับของฉัน แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะครับผม เฮ้ยภาษาไทยไม่ได้เหรอ อืม เฮ้ยอะไรวะเนี่ย โอเคเอาใหม่ดิโอเคครับผม เป็นอะไรเนี่ยครับผม ก็ใส่ตามนี้ครับผมอาจจะใส่ชื่อนะใส่นามสกุลนะครับจะใส่ชื่ออะไรก็ใส่ชื่อของเราชื่อจริงก็ได้หรืออะไรก็ได้นะครับผมสมัครไป <coughs> นะครับ พอเราสมัครเสร็จนะครับผมให้เราใส่รหัสผ่านนะครับผมใส่รหัสผ่านตรงนี้นะครับ ดูด้วยครับอันนี้ตั้งชื่อเนี่ยต้องดูจนกว่ามันจะใช้ได้นะครับบางอันมันจะใช้ไม่ได้บอกว่าอาจจะไปซ้ำกับคนอื่นอะไรเงี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้เนาะ แต่ว่าถ้าดูนะครับก็ต้องดูชื่อด้วยครับว่าจะใส่ชื่อตรงไหนยังไงนะครับผมให้มันใส่ได้นั่นเองนะครับ พอชื่อนะครับ ชื่อใช้ได้เราเนาะก็ใส่รหัสผ่านนะฮะเอารหัสผ่านที่เราจำได้แล้วก็จำอีเมลได้ด้วยนะ จำได้ทั้งอีเมลนะครับ แล้วก็นะฮะ จำได้ทั้งอีเมลจำได้จำได้ทั้งอีเมล แล้วก็จำได้ทั้ง รหัสผ่านนะฮะต้องจำทั้งหมดนะครับผมหลังจากนั้นให้เราการกดถัดไปฮะ โอเคครับผมมันให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับผมนะ เราก็ใส่นะฮะอยู่ประเทศไหนก็ใส่ไปนะครับผมนะครับอันนี้จะเป็นการยืนยันบัญชีนะครับแล้วมันก็จะสามารถรักษาบัญชี Google ของเราได้นะครับผม เวลาที่มีการโดนแฮ็กนะครับอันนี้สำคัญเลยนะมีเวลามีการโดนแฮ็กหรือว่ามีการ ลงชื่อเข้าใช้แบบผิดปกตินะครับอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะแจ้งเตือนไปทางหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ สำหรับนะครับสำหรับใครนะครับผมที่จะใครที่มีหมายเลขโทรศัพท์ก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะครับผมต้องใส่นะฮะตรงนี้นะครับผมนะ เพื่อนะครับรักษาบัญชีนะครับ เพื่อนะครับเพื่อรักษาบัญชี Google ของเรานี่เองนะครับ เวลามีคนแฮ็กนู่นนี่นั่นนะครับก็จะส่งข้อความไปแล้วมันก็สามารถที่จะรักษาบัญชีนะฮะให้ไม่ให้โดนแฮ็กได้นะฮะ โอเคครับผมหลังจากนั้นให้เรากดใส่เบอร์เบอร์โทรเสร็จปุ๊บให้เราทำการกดถัดไปครับ โอเคนะครับแล้วนะครับทาง Google นะครับเขาก็จะส่งนะครับรหัสยืนยันนะครับมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส ของเรานะฮะในเบอร์นะครับผม นะ นะครับพอเราได้รหัสยืนยันนะครับให้เรากดใส่ไปเลยครับผม แล้วก็กดยืนยัน นะครับผมที่อยู่อีเมลสำรองเราก็ใส่ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมนะ คุณจะใส่ยังไงก็ได้นะครับหรือว่าไม่ใส่ก็ได้นะครับผมในส่วนของวันเกิดนะครับวันเดือนปีเกิดของคุณนะครับคุณจะใส่ยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าถ้านอนๆนะครับผมนะผมขอแนะนำเลยครับแนะนำให้เป็น ตั้งนะครับพศนะคะให้อายุมากกว่าสิบแปดปีนะครับมันจะได้ทำธุรกรรมต่างๆได้เนาะ สำหรับ Gmail นะครับผมมันจะได้ไปทำนู่นนี่นั่นได้นะครับเพราะว่าบางทีเราตั้งตั้งอายุน้อยไปแบบไม่ถึงสิบแปดอะไรพวกนี้นะครับเวลาไปทำธุรกรรมอะไรที่มันเกี่ยวมันมัน ต้องสิบแปดปีขึ้นเนี้ยมันก็ใช้ไม่ได้มันทำไม่ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ตั้งให้มันเยอะหน่อยก็ได้สมมุติว่าผมจะเป็นวันที่ อ่าวันที่หนึ่งเดือนหนึ่งโอเคแล้วก็ปีสักประมาณเท่าไหร่ โอเคประมาณนี้นะครับ อ่าพี่ชายนะครับเพศเราจะระบุก็ได้นะครับไม่ระบุก็ได้นะครับพอเราใส่นะครับใส่วันที่นะครับ Gmail ตรงนี้นะครับมีตัวสำรองถ้าใครมีก็ใส่นะครับถ้าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับผม ประมาณนั้นนะครับ โอเคกดถัดไปครับ โอเคครับผม มันบอกว่า เช่นเราจะใช้หมายเลขโทรศัพท์ในกรณีต่อไปนี้นะครับรับวิดีโอคอลและข้อความนะครับ ให้บริการของ Google รวมถึงโฆษณาเกี่ยวข้องกับคุณมากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะติดต่อเราทางโทรศัพท์ได้นั่นเองนะครับ ในข้อนี้ผมขออนุญาตข้ามเลยเนาะ อันนี้จะเป็นความส่วนตัวและข้อกำหนดครับผมเป็นข้อกำหนดและนโยบายของ Google เขานะฮะ ว่ามันมียังไงบ้างนะครับผมเมื่อเราตั้งค่าบัญชี Google แล้วเราจะจัดเก็บข้อมูลให้ไว้เช่นนู่นนี่นั่นนะครับก็อ่านรายละเอียดตรงนี้กันได้นะครับผม ก็ นโยบายของ Google มีอะไรบ้างนะครับลงข้อมูลนะครับก็สามารถที่จะเข้ามาอ่านนะครับแล้วก็ดูรายละเอียดกันได้ตรงนี้นะครับ พอเราเสร็จนะครับให้เรากดชั้นยอมรับ ต้องยอมรับข้อตกลงเขานะครับผมประมาณนั้น ดำเนินการต่อในผมไม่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 เอาแถบนี้เลยขี้เกียจไปตั้งค่า <coughs> นะครับผม เฉาก้วยนี่ฮะบัญชีของผมมาแล้วนะฮะ โอเคครับผมพอถึงหน้านี้นะครับผมเราสามารถที่จะมาจัดการบัญชี Google ของเราได้นะครับผม ข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ เราจะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็วันเดือนปีเกิดอะไรเงี้ยเราก็สามารถมาเปลี่ยนทีหลังได้นะครับสำหรับใครที่จะเปลี่ยนนะครับ หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะฮะเราจะมาเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ก็เปลี่ยนได้นะครับบางคนอาจจะใช้เบอร์ พ่อหรือว่าเบอร์คุณแม่นะครับหรือว่าเบอร์คุณย่าสมัครนะครับถ้าเมื่อถึงตรงนี้เรามาแก้ไขก็ได้สามารถลบออกได้นะ โอเคครับผมเราก็สามารถใส่รูปโปรไฟล์ได้นะครับประมาณว่าเฮ้ยเราจะใส่รูปอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยนะครับผมเราก็สามารถที่จะ ใส่ได้นะครับอืม โอเคผมสมมติว่าผมจะใส่รูปไปนะครับ แล้วก็สามารถมาตั้งค่าโปรไฟล์ของเราได้นะครับผม โอเคไม่หมุนละเอาตรงนี้สมมติผมจะเอา เอาตัวนี้แล้วกันนะครับผม ไม่เอาใหญ่มากก็ขนาดนี้ โอเค อืม หมดแล้วเหรอขยับนี้นิดนึง โอเคบันทึกนะครับผม โอเคครับรับทราบนะครับ เราก็ได้บัญชีนะครับ บัญชีนะครับ Gmail เสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะนี่คือบัญชี Gmail ของคุณนะ นะครับ นะครับผมชื่อบัญชี Gmail ของคุณก็จะเป็นประมาณว่านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็รหัสตามนู้นนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะมาแก้ไขข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานะครับสำหรับลิ้งค์สมัครตัวนี้นะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับการสมัคร Gmail นะครับ เราทำการตรวจสอบดูว่าเฮ้ย Gmail เราสามารถที่จะนู่นนี่นั่นได้หรือยังนะครับ เราก็มาทำการมาดูตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เห็นป่ะครับ เราก็จะมีแล้ว Gmail ที่เป็นส่วนตัวของเรานี่ฮะดูนี่ฮะ ก็สามารถที่จะส่งข้อความนู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็ ส่งกันได้นะฮะก็สามารถที่จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโปรไฟล์ได้ ปรับแต่งกล่องจดหมายนู่นนี่นั่น โหลด Gmail ในมือถืออะไรเนี่ยนะฮะก็อ่านรายละเอียดเอานะฮะ ใครนะครับผมนี่ฮะ ก็สาวกล้วยตั้งค่าบัญชี Google ใหม่ของคุณให้เสร็จสิ้นนะครับ ผมก็สามารถที่จะมาตั้งค่าบัญชีได้นะครับผม สวัสดีครับคุณรับทราบนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ทำตามขั้นตอนไปนะครับผม โอ้โห ใช่ส่งข่าวล่าสุดให้ฉันนะครับ โอเคครับผม คุณได้ลงชื่อสมัคร นะครับ ลงชื่อสมัครใช้แล้วนะครับ เห็นปะแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ เราก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับ Google ของเรานั่นเองนะครับ เราก็มีบัญชี Google ที่เป็นของเรานะครับแอปของฉันร้านค้าชุมชน แล้วก็มี Drive นะครับ ต่างๆที่เราสามารถที่จะเข้ามาดูได้ตรงนี้นะครับผม โอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมสำหรับใครที่มองหาการสมัคร Gmail อยู่นะครับ ก็สามารถที่จะทำตามคลิปคลิปนี้ได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ไปแล้ว บุยบุย